อันนี้น้ำตกของเรา น้ำตกบ้านต้นโพ ทุกอย่างอันนี้เราทำเองทั้งหมดเลย เราไม่ได้ทำจากหินนะ เราทำจากโฟม โฟมที่เหลือใช้ตามบ้าน ที่ไม่ได้ใช้แล้ว หรือโฟมตามห้างร้านต่างๆ เราสามารถเอามาทำเป็นน้ำตกนี่เลย เห็นไหม โฟมเนี่ยดัดแปลงเป็นก้อนหินมาปะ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 กันเศษเล็กเศษน้อย กลายเป็นน้ำตก ไว้ประดับบ้านเป็นฮวงจุ้ย อันนี้เราทำเป็นสองชั้น อันนี้น้ำตกอันนี้น้ำตกใหญ่ มีทั้งหมดสามชั้น มีน้ำล้นด้านบน อันนี้เป็นเขียวมรกต ส่วนตรงนู้น ตรงนู้นเป็นน้ำตกเล็ก ทำเป็นสองสองน้ำตก อันนี้คือน้ำตกของเรา ทำเองจากมือสองมือ สองมือนี้เลย สองมือนี้ ทำไปเรื่อยๆ ใช้เวลาไม่นาน น้ำตกเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราไปจ้างช่างทำ เขาตีราคามาห้าหมื่นนะ ห้าหมื่น ห้าหมื่นนี่คือวัสดุเราต้องออกเองทั้งหมด แต่อันนี้ทั้งหมดนี้ทั้งมวลนี้ ประมาณไม่เกินหมื่นสอง รวมทั้งสีที่ทาทั้งหมดเลย สีนี้เราทาเอง เขียวมรกตนะ เป็นเขียวมรกต ส่วนอันนี้ อันนี้เราก็ทำเองตามฝีมือที่เราจะมี เป็นขอนไม้ ลองดูเหมือนขอนไม้ไหม เป็นลายไม้แล้วกันเนาะ เป็นลายไม้ ตามแต่ฝีมือเราจะทำได้ ดับด้วยด้านข้างที่เป็นดอกแก้ว ด้านหลังเป็น เป็นต้น
แสงเงินแสงทอง
แสงเงินแสงทองทั้งหมดเลย อ่า แล้วก็โครงการนะ ต้นกลางนี้ ต้นใหญ่นี้เราจะเกาะด้วยกล้วยไม้ทั้งหมด มันเวลาออกดอกก็จะพึบไปด้วยกล้วยไม้
งบประมาณไม่เกิน
ไม่เกินหมื่นสองค่ะ จากเศษโฟมเหลือใช้ที่ไม่ใช้แล้ว
กว้าง
กว้างเนี่ย
สี่เมตร
กว้างสี่เมตร ความยาวเนี่ยน่าจะประมาณหกเมตร นะเนี่ยประมาณนี้ทำเป็นสองชั้น ชั้นบนน้ำล้น แล้วก็ล้นลงมาชั้นล่าง แล้วก็ชั้นล่างนี้ก็จะสูบขึ้นไปที่น้ำตกทั้งสองชั้น แล้วก็ค่อยๆไหลลงมาชั้นล่างใหม่
ลอง ลองเอาไอเดียไปทำดูได้
เพื่อนๆลองดูนะ โฟม ที่คิดว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลย
โฟมจากกล่องแอร์ โฟมจาก
กล่องอะไรก็ได้ หรือวัสดุชิ้นๆบางๆแหลกๆ ใช้ได้หมด ทุกชิ้นรับรองใช้ได้หมดจริงๆ เศษมันที่เป็นฝอยสามารถผสมปูน แล้วก็โปะเข้าไป เหนียวซะอีก แล้วก็ดูเป็นคลาสสิกด้วย เพราะมันเป็นตัวเม็ดโฟมเกาะอยู่ ซึ่งเรามองไม่รู้หรอก จริงๆแล้วมันคือเม็ดโฟม ที่เราเห็นเป็นก้อนหินเนี่ย มันคือเม็ดโฟม เม็ดโฟมเลย
เราก็มีปั๊มน้ำหนึ่งตัว
มีปั๊มน้ำ
มีหลอดไฟสองหลอด
หลอดไฟอินฟราเรดสองหลอด
อินฟราเรดสองหลอด
เพื่อนๆจะตกแต่งเพิ่มก็ได้นะ ซื้อตัวน้ำพุ ซื้อตัวไฟสีที่อยู่ในน้ำซื้อตัวพ่นหมอก
ต้นไม้ประดับนี่ก็เป็นต้นไม้ในบ้านเราอยู่แล้ว
ต้นไม้ในบ้านที่ปลูกเอง ทุกชิ้นไม่ได้ซื้อเลย สิ่งที่เราซื้อคืออิฐหิน ปูนทราย แค่นั้น แล้วก็สองมือนี้แค่นั้นเอง
งบประมาณ หมื่นสองพัน บาท
หนึ่งหมื่นสองพันบาทเพื่อนๆ
กว้าง หกเมตร ลึก
ใช่
สี่ เมตร
ใช่
โอเค
ทำเองที่บ้านได้ เสริมฮวงจุ้ยด้วยค่ะ
อ่าใครอยากทำหรืออยากปรึกษาก็ทักมาได้ในเพจนะ
ลองดูนะคะ ค่ะนี่ลองดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่เราทำเป็นหิน ดูนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ทาสีนะ อันนี้คือเศษโฟม เศษโฟมที่เหลือใช้จากตรงน้ำตก ชิ้นเล็กชิ้นน้อย เรามาทำเป็นก้อนหิน เห็นไหมคะ ทำเป็นแปลงปลูก กุหลาบ แล้วก็นี่ เห็นไหม
อันนี้จะเป็นแก้วมังกรอ่ามังกรคาบแก้ว
มังกรคาบแก้ว
นะครับ จะเป็นไม้เลื้อยมังกรคาบแก้ว
อ่าเนี่ย เห็นไหมงามด้วย
อันนี้จากโฟมทั้งนั้นเลยนะครับรีไซเคิลจากโฟมนะ
จากโฟม
โฟมหักๆ เพราะว่าเราทำงานอยู่บริษัทที่จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่แล้วเราก็เลยจะมีเศษโฟมเยอะมาก
ใช่
เศษฐานที่รองตู้เย็น ฐานรองเครื่องซักผ้า หรือจะเป็นก้อนโฟมที่อยู่ ในกล่องแอร์ เราเก็บมาทำหมด
นี่แล้วดูใต้นี้ไม่ใช่เศษโฟมนะ
นะครับ
ใต้นี้ที่เห็นขาวๆเนี่ย คือเปลือกไข่ที่กินในบ้าน
อ่า
เปลือกไข่ที่เราใช้กินในบ้าน เอามาทำให้มันแหลกๆตำๆขยำขยำ ใส่ผงชูรสไปนิดนึงเติมเกลือไปหน่อยนึง
อ่าเอาไว้เรามาแนะนำคลิปต่อไปนะ
โรย ใช่ค่ะนี่แล้วดูกุหลาบ
วันนี้เรามา งามมาก กุหลาบนี้ออกตลอด
ช่อเดียวนะคะ ห้าดอก
โอเค ครับงั้นวันนี้เราก็แค่นี้เนาะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
จะ